บางทีก็ถูกซ้อม
ค่ะ
ถูกทำร้ายบ้างแหละหรือว่าบางทีนะก็ถูกขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างแหละ
อืม
จนมาร้องขอความช่วยเหลือกับทีมข่าว 7HD นะคะ ต้องบอกว่าทีมข่าวของเราเนี่ยได้ข้อมูลเชิงลึก เป็นข้อมูลตึก 7 ชั้น ตอนแรกเราจะได้ยินอะไรตึก 25 ชั้น
25 ชั้นเออ
ตึก 18 ชั้น
8 ชั้นอยู่ข้างกัน
ใช่
แต่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นตึก 7 ชั้นที่ถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปอยเปตต้องบอกว่าทีมข่าวของเราเนี่ยทำงานในครั้งนี้ไม่ง่ายนะเราต้องแฝงตัวไปเป็นแบบลักษณะนักท่องเที่ยว
อืม
จะถ่ายภาพอะไรนี่โอ้โหคนจับตาดูตลอดนะคุณผู้ชม
อืม
ทีมข่าว 7HD ของเราได้รับการประสานจากทีมช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน จังหวัดสระแก้ว บอกว่าให้ช่วยมารับตัวหน่อย ชายคนหนึ่งอายุ 28 ปีขอไปค่ะ 27 ปี ผู้เสียหาย ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้ไปทำงานฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาดึกคือทีมช่วยเหลือแจ้งว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ซึ่งทีมข่าวของเราตอนนั้นเก็บข้อมูลปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด่านชายแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และเมืองปอยเปตของกัมพูชาอยู่ พอได้รับแจ้งปุ๊บก็รีบมารับเหยื่อตามจุดนัดพบเลยค่ะ
ไปรับคนที่ชลบุรีแล้วก็มานี่